ครับผมนายสิทธุรุโสนักศึกษาระดับชั้นปวชชั้นปีที่สามทับหนึ่งแผนกอิเล็กทรอนิกส์วันนี้ผมจะมานำเสนอว่าส่วนตัวผมเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
นายศิริโชค สุโส เกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ณ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เป็นบุตรเพียงคนเดียวของนายทัชยาสุตโส และนางนงนุชจีบจอหอ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หมู่ สาม ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
บนฟ้านับร้อยพัน
การศึกษา เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนบ้านจอหอ ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
จากตะวันแสนไกล
เมื่อจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมตอนต้นแล้ว ได้เข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา ในสาขางานช่างอิเล็กทรอนิกส์ โดยปัจจุบันกำลังศึกษาระดับวช ชั้นปีที่สามอยู่
All my honeys in the place, grind, get low, get low, move side to side. All my honeys in the
ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Bum ba dum ba dee da bum ba dum ba.